เอาไหมเอาไหม ว่าไปเลยนะ
อื่นกันดาวต่อท่าทองแดง ปึ
ขอแหวน
ทอแวน
ทองแดง
ทอแวนทองแดงทอปึ
ผูกมือ
บุมู ทะทอง
น้องข้า
ทะ ทอมาทอทาง ทอ ทอทางทอ
ม้า
ทอมาทอทางทอมาทะ ทอทะ
ขอช้าง
ทอดะ
ขอม้า ให้น้องข้า
ขี
ขอเก้า อี้
ทอเดาอีให้น้องนั่ง
ขอเตียงตั้ง
ให้น้องทอนอน
ขอละคร
ให้น้องทอดู
ขอยายชู
ให้น้องดัด
เลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิด เลี้ยง
เลี้ยงน้อง
ตัวข้าเอง
ไม่เอา
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนยกมือมาสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีคร
ยกัมือขึ้นมา
บ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พูดด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ปามจะมากินเหนียวไก่ครับ
อันนี้
วันนี้
อะไร
โอ้ยปามจะมากินให้ดูครับบอกเลย เดี๋ยวปามจะมากินให้ดูครับบอกเลย เดี๋ยว
ระวังให้ดูครับ
โอเคไหนกินโชว์หน่อยสิ มีคนดูพี่ปามด้วย
คุณ
กินเร็วเดี๋ยว มีคนคุยด้วย ปลื้ม ปลื้ม ตื่นทำอะไรอ่ะ ทำไมยังไม่นอนต่อ ฮะ กลับบ้านแล้วครับ รีบตื่นทำไม หืม กลับบ้านแล้วครับ รีบตื่นทำไม หืม ตาเต้ ตาเต้ ติติ ตาเต้ ตาเต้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  ตาแก แน่
บิงบิง
ปื้มทำหนาปิงปิง เอ้ย ปื้มทำหนาปิงปิงหรอกปื้ม
บิงบิง
ไหนทำหนาปิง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  เอ้ย ปิงปิง ปามหรอก
บิงบิง
ปิงปิงไอ้แม่
บิงบิง
ปิงปิงไอ้แม่กับปีปามไปก่อนเถอะ
บิงบิง บิงบิง
ไหนปิงปิง ปิงปิงก่อน
บิงบิงกวน
ปิงปิงเอ้ย ปื้มปิงปิง ปิงปิงก่อน เอ้ยปื้มปิงปิงก่อนลูก
บิงบิงบิงกวนเดียว
น้องปื้มครับน้องปื้มปิงปิงก่อน ได้ปิงปิงก่อนปื้มลูก ปิงปิง ปื้ม พี่ปามปิงปิงก่อนปื้ม ปิงปิงเอ้
บิงบิงบิง
ยน้องปื้มมาปิงปิง น้องปื้มปิงปิง ไปไหน ไปกระเป๋าไปไหน ไปโรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียน
เอาไปโรงเรียน
อ่ะ
เดี๋ยวแม่
มา จะไปโรงเรียน
เอาจน เปลี่ยนหน้ามาเร็ว หล่อมาก ว้าน้ำเลือดว้าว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  บึ้ม